อ่าขอเสียงด้วยค่ะ อ๋อ นี่สิค่อยรู้สึกว่ามีพลังหน่อย กลัวแบบว่าทุกคนจะง่วงแล้วเนาะ อ่าโอเคนะคะ เมื่อกี้เอาแฟลชแฟลชได้ใส่เลยจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เคลียร์เพลงเนาะ เอ๊ะเอ๊ะตื่นเต้นใช่ไหมเนาะไม่ได้ขึ้นเวทีนานอย่าอย่าว่ากันเนาะกันนึกว่าเบื่ออ่ะวิชาจูกับว่าสั่งคุยโนมาเนาะ
อันนี้คุณแม่ Memo แล้วก็คุณแม่พี่นิดนะคะ มารับชมด้วย ตอนนี้พี่นิดกำลังจะขึ้นร้องเพลงแล้วนะคะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่นี่เนาะแล้วก็พี่น้องเนี่ยฮูจัก อ่าบางคนก็จำ เอาจำมาได้เนาะเพราะว่าสีผมมันเปลี่ยนไปเนาะ <laughs> กันเลยแบบอ่ะน้องนิดเหรออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ารู้สึกรู้สึกดีขนาดค่ะอบอุ่นมากเลยเนาะมา เป็นดนตรีเอาเพลงกะเหรี่ยงก่อนเนาะ คาราโอเกะใจเย็นๆเนาะ <laughs> มาขึ้นกะ
อันนี้คุณพ่อพี่นิดนะคะกำเป็นตากล้องค่ะ
ฮะ มันมาได้ค่ะ อาจจะได้ดีอ่ะ
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
แก้จะได้อ่ะ อ่ะลองเอาคาราโอเกะลงค่ะไม่ก่อน ลองเอาคาราโอเกะลงค่ะบัตเจ๊บัตต้องเปลี่ยนไฟค่ะ ลองเอาคาราโอ้ขอที่เนาะวิสาจูเนาะ เอาใครอ่ะ
เออ ตอนนี้ทุกคนกำลังรอฟังอยู่นะคะ เออ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังรอฟังอยู่นะคะ
โอ้ขอที่เนาะวิสาจูเนาะ
มีปัญหาทางเทคนิคทางดนตรีค่ะ
น่าจะเป็นได้เนาะ
ก็มีคนมางานเยอะมากเลยนะคะทุกคน ดูนี่
เอาเอา อ่ะเอาเพลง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 อย่างก็ดีเพลงโมเตอร์ลูต้าละกันเนาะพอพอดีตะกี้หันเขาเต้นเนาะ กับเพลงไอ้อย่างดีคิด คิดถึงพี่ชายเนาะเดี๋ยวจะให้น้อง Memo ขึ้นมาร้องเพลงของพี่นิดด้วยเนาะจะเป็นเวทีแรกของน้อง Memo เนาะ อ่า ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะช่วยกันร้องได้เนาะให้มาบ้านก่อนเลยเซ่เนาะ โม ตาลูปาโดปาทอ โม เอ บัวมาโอมา โอ โม ตาลูปาโดตาเว โมเอบัวมาเวโอเม งาจู คีปาเนเมวะจา สุโด สเวลาโมเอเว งาจู คีปาเนเมตมา ตาปาดาลาโมเต โอ้ขอบคุณค่ะว้าวพวงนี้สวยมากเลยค่ะจากชัยนาทนะ ตื่นเต้นนะคะเห็นไหม อ๋อตักเลยเนาะขอบคุณค่ะ โอ้ยชอบเนาะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ตักเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดับเบิลยูพาโดเนาะ อ่าแต่เวลาเลยที่บ้านก็จะเลิกซีดีบูเนาะตอนนี้ยาแฮตุเลอร์ที่ จะแฮวจะแฮนอการกาหรอเนาะ ขับรถมาเองนะคะทุกคนแบบว่าเราไม่เคยขับรถขึ้นดอยขนาดนี้เลยนะคะ ความรู้สึกคือแบบโหเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ยเมื่อไหร่มันจะถึงยอดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เสียวมากเลยค่ะแต่ก็ท้าทายเนาะสนุกแล้วก็พอได้มาถึงแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นนะคะพี่น้องต้อนรับดีมากๆเลยเนาะอ่ะอีกสักเพลงนะคะคิดถึงพี่ชายเนาะ อยากอยากเจอน้อง Memo หรือยังคะ โอ้เดี๋ยวรออีกสักเพลงเนาะเดี๋ยวเพลงนี้จบแล้วเดี๋ยวเจอกับน้อง Memo นะคะ อย่าลืมไปติดตาม